สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ตรงปกที่เห็นเลยนะคะ อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าในฐานะที่คนที่ชอบน้องมินิของ Chanel มากๆเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะน้อง 8 นิ้วเนี่ย ไอ้น้องไซส์เนี่ยนะคะทำไมนะคะ ตอนนี้เขากำลังฮิตกันก็คือน้องที่เป็นมินิ8แต่มีหูหิ้วเนี่ยทำไมสุดท้ายแล้วไม่อยากได้นะคะ แล้วก็อยากจะมาเชียร์แล้วก็มาเปิดตัวด้วยนะ น้อง classic flap ใบนี้แตนแตนนะคะ เป็น classic flap ไซส์ small นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมนะคะ ควรที่จะซื้อน้องชิ้นนี้นะคะ มากกว่าที่จะเป็นน้องมินิ8นิ้วแบบมีหูหิ้วนะคะ หรือว่าน้องที่เป็น medium large นะคะไซส์มาตรฐานแบบนี้ค่ะ เริ่มจากหัวข้อแรกเลยนะคะ ว่าทำไมนะคะไม่ได้สนใจน้องที่มีหูหิ้วนะ ที่เป็นรุ่นมินิ8ที่เห็นฮิตกันตอนนี้ คือทั้งนี้นั้นนะอยากจะออกตัวก่อนเลยนะคะ ว่ามันขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวเลยนะคะ ทุกอย่างนะเวลาเราแชร์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะมีความรู้สึกส่วนตัวกับของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ก็เหมือนที่บอกทุกคลิปนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวนะคะ ทุกคนชอบของไม่เหมือนกัน มีสไตล์ที่แตกต่างกันด้วยนะคะ ตอนที่น้องมินิ8แบบที่เขามีหูหิ้วออกมาเนี่ยก็เริ่มเห็นรูปนะคะ ตาม reseller หรือว่าตามเว็บไซต์ของ Chanel หรือว่าคนเขาเริ่มซื้อกันแล้วก็ unbox กัน ส่วนตัวแล้วนะ รู้สึกว่าเขาดูแปลกๆนะคะ รู้สึกว่า proportion มันดูแปลกๆนะคะ มันเหมือนกับตอนที่เรารู้สึกกับน้องโคโค่ชาแนลนะคะ หรือว่าน้อง เขาเรียกอะไรนะ Trendy CC ไหม มันจะดูแบบเป็นเหลี่ยมๆ แล้วก็มีหูหิ้วอะไรเงี้ย คือส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบแนวนั้นเท่าไหร่นะคะ ความจริงแล้วโคโค่ก็น่าใช้นะแบบมีหูหิ้วด้วยถอดสายได้ด้วยนะคะ มีความเป็นคุณหนูแล้วก็ถือหรูๆได้นะคะ แล้วก็ถือแบบ casual ได้ แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวตัวเองแล้วตัวเองไม่ค่อยชอบนะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ส่วนตัวแล้วไม่ได้มีน้องชาแนลรุ่นพวกนั้น จนถึงวันนี้เวลาผ่านไปนะคะ ถึงแม้ไม่มีน้องเขานะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกของตัวเอง เพราะถ้าเกิดว่าได้มาก็คงไม่ได้จะใช้น้องเขาเท่าไหร่นะคะ มันก็เหมือนกับความรู้สึกที่เห็นน้องมินิ8ที่มีหูหิ้วอะตอนที่เห็นเลยเนี่ยมันไม่ชอบนะคะ คือเห็นหลายครั้งจากโซเชียลมีเดียที่เขา pop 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 ขึ้นมาคน unbox กันเนี่ย เราก็ยังไม่ชอบนะคะ มันก็เลยเป็นการตอกย้ำความรู้สึกของตัวเองว่า เราคงไม่ชอบจริง ๆนะคะ ก็เลยไม่ได้มีความรู้สึกอยากได้น้องเขา ถ้ามองจากการใช้งานเนี่ยอาจจะมีความใช้งานที่ดีกว่าน้องมินิ flap ทั่วไปนะคะ เนื่องจากเขามีหูหิ้วนะ แต่อย่างที่บอกค่ะก็คือตัวเองไม่ได้ชอบลักษณะหูหิ้วของน้องที่เป็นมินิ8นะคะ อีกเหตุผลหนึ่งนะที่คิดว่าตัวเองไม่ชอบเลยก็คือส่วนตัวแล้วนะคะ ที่ชอบน้องมินิ8มากๆเลยเนี่ยก็เนื่องจากว่าน้องมินิ8เนี่ยเขามีความเป็นลักษณะเหมือน classic flap look นะคะเขาจะคล้ายๆน้อง classic flap เลย แต่ว่าเป็นลักษณะย่อส่วนนะคะ อันนี้คือน้อง classic flap แบบ medium large นะคะ แล้วก็นี่คือน้องมินิ8นะคะ เห็นไหมเขาจะมีความคล้ายคลึงกันในลักษณะย่อส่วนนะคะ แต่ว่าเขาจะมีความแตกต่างนะ เพราะว่าน้องมินิ8นิ้วเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะเป็นแบบ single flap แบบนี้นะคะ เขาไม่ได้มี double flap นะเหมือนกับน้องที่เป็น classic flap จริง ๆ นะคะ แต่ว่าราคาของเขาเนี่ย ตอนนี้ก็ 1,250 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ส่วนน้อง medium large เนี่ยอยู่ที่หมื่นหน่อยๆ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ 10,000กับ800 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์ตอนนี้นะคะ ราคาเขาต่างกันค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่าดูข้างนอกแล้วเนี่ยเขามีความเป็นเหมือนกับ mini classic flap ว่างั้นนะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ตัวเองชอบน้องมินิ8มากกว่า ที่เป็นหูหิ้ว เพราะความเป็นหูหิ้วของน้องมินิ8เนี่ย มันทำให้เราเห็นว่าเขาดูไม่ค่อยคลาสสิกนะคะ เขาเป็นลักษณะเหมือนกับ seasonal bag มากกว่านะคะ อันนี้คือสิ่งที่ตัวเองคิดนะ แล้วก็เป็นเหตุผลหลักเลยที่ทำให้ตัวเองไม่ได้อยากได้น้องมินิ8นิ้วแบบมีหูหิ้วนะคะ หลายๆคนเขาก็บอกว่ามันหายากกัน reseller หลายที่เนี่ยก็ขายราคากระฉูดมากนะคะ ก็เป็นข้อดีนะคะที่ตัวเองไม่สนใจ เพราะเวลาเห็นเขาขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้มีความสนใจอยากจะได้ ราคาของน้องหูหิ้วเนี่ยจะแพงกว่าน้องใบนี้นิดนึงนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวจะเขียนราคาให้ดูด้วยนะ แล้วหัวข้อถัดไปก็คือทำไมถึงเชียร์น้อง small นะคะ อันนี้เป็น classic flap small นะคะ อันนี้เป็น classic flap medium large นะคะ ซึ่งเป็นไซส์ที่แบบว่าฮิตมาตรฐานคลาสสิกสุดๆสำหรับใบนี้นะคะ เห็นไหมแค่เทียบกันนะคะ เขาเหมือนกัน แต่นี่เป็น lambskin นะคะ นี่เป็นคาเวียร์แต่ว่าน้องใบนี้เนี่ยนะคะเขามีความเล็กกว่านะเขาจะมีไซส์ที่ใกล้เคียงกับน้องมินิ8นิ้วนะคะ เห็นไหมย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่เริ่มบ้าน้อง mini flap ทั้งหลายแหล่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น 7 นิ้วหรือ 8 นิ้วนะคะที่อยากได้จริงๆนะคะ คือใบนี้นะคะมินิ8นิ้วนะคะ lambskin โซ่ทองนะคะ อันนี้คือที่อยากได้ แต่ก็มีเหตุนะอย่างที่เคยเล่าให้ฟังใน journey นะของการตามล่าหาน้องมินินะคะ ว่าทำไมมันมีหลาย ๆ ใบผุดขึ้นมานะคะ แล้วระหว่างนั้นนะคะก็ได้มีโอกาสเนี่ยได้น้องที่เป็นมินิ7นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นคาเวียร์ใบนี้มา หลาย ๆ คนจะทราบว่าตอนนี้นะคะชาแนลไม่ได้ผลิตน้องที่เป็น mini flap ที่เป็นคาเวียร์นะคะ ยกเว้นที่เป็นหูหิ้วตอนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ราคาในตลาดมือสองของน้องที่เป็นมินิไม่ว่าจะเป็น 7 นิ้วหรือว่า 8 นิ้วเนี่ยกระฉูดขึ้นมากเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะที่เป็นสีดำโซ่ทอง เพราะว่าสีดำโซ่ทองเนี่ยเขาเป็นอะไรที่คลาสสิกมากๆนะคะ ให้ความเป็นแบบ classic look เคยพูดมาก่อนนะคะว่าส่วนตัวแล้วชอบ lambskin ทุกวันนี้ยังชอบ lambskin นะในส่วนของ look นะ เพราะว่าตัวเองรู้สึกว่า lambskin ของชาแนลเนี่ยเขาให้ความแบบหรูอะ luxury มากนะคะ แต่ว่าพอเราได้มาใช้ใบนี้นะคะ ซึ่งเป็นคาเวียร์แล้วเนี่ย มันอยู่ที่รุ่นซีรีส์ Holo ด้วยนะคะ อย่างใบนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็น 21 นะ เป็น Holo 21 หนังคาเวียร์ของรุ่นนี้สวยมากนะคะ แล้วก็ความเป็นทองอ่ะ มันจะทองมากกว่าที่เป็น light gold hardware นะคะ มันจะให้ความสวยอะ่ะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยค่อนข้างชอบใบนี้มากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วเนื่องจากตอนนั้นค่อนข้างบ้ามากนะคะ ได้ใบนี้มาราคาแพงมากนะคะ ได้มาที่ 7,200 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ แพงมาก ณ ปัจจุบันนะคะ น้องมินิ 7 กับ 8 เนี่ย ที่เป็นคาเวียร์เนี่ย ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นมินิ7 นิ้วเนี่ยก็อยู่ประมาณที่ 6,000 เหรียญปลายๆนะคะ หรือว่า 7,000 เหรียญต้นๆนะคะ แล้วส่วนที่เป็นมินิ 8 นิ้วที่เป็นคาเวียร์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 7,000 ต้นๆ ถึง 7,000 กลางๆนะคะ หรือว่าประมาณ 7,700 ด้วยซ้ำสำหรับบางร้านนะคะ แต่ว่าพอได้น้องใบนี้มาเนี่ยก็ชอบเขามากเลยอะเราก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เราอยากได้คาเวียร์ที่เป็นดำโซ่ทองเนี่ย เป็นแบบน้องมินิ8สักใบ นะคะ ก็คิดอย่างนั้นตอนนั้นนะตอนนั้นที่ความจริงได้น้องที่เป็น lambskin มาแล้วนะคะ แต่คิดไปคิดมาเนี่ยราคานี่แหละมันเป็น factor หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบมันแพงมากเลยอะมือสองลองถามดูร้านหนึ่งนะคะเขาแบบของเขาดีอะเขาเป็นสภาพดีคือเป็นแบบคล้ายๆใบนี้เลยนะใบนี้ก็สภาพดีมากนะคะมินิ8นะคะ สีดำโซ่ทองคาเวียเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7,500 ถึง 7,600 Australian dollar นะคะแบบแพงมากเลยนะคะ ก็เลยตอนนั้นอะมีความรู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นมือสองอะราคาขนาดเนี้ย ถ้าเรามองน้องที่เป็น small size อะที่เป็นสีดำอะคาเวียนะคะ เป็นโซ่ทองเลยเนี่ย เราเพิ่มเงินอีกแค่ประมาณเกือบ2,000เนี้ย เราได้มือหนึ่งเลย แล้วก็เป็น classic flap ไปเลยดีไหมนะคะ อันนี้คือจุดเริ่มนะในการเริ่มมองน้อง small นะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาของน้อง small ที่ออสเตรเลียเนี่ยอยู่ที่ 9,820 เหรียญ Australian dollar นะคะ ก็อย่างที่ทราบกันนะคะไซส์ small นะขณะนี้หาจากช็อปเองก็ค่อนข้างยากนะคะลำบากพอสมควรนะคะ ที่ได้มาเป็นน้อง beige เนี่ยเป็นไซส์ medium นะที่เห็นในคลิป unbox มานะคะ สวยไหมสวยชอบนะคะ ความจริง happy กับใบนี้มากนะคะ แต่ก็อยากได้ small อยู่เนื่องจากว่าชอบ small อย่างที่เล่าให้ฟังในคลิปนั้นนะคะ ตอนที่เริ่มมองน้อง small เนี่ยนะคะบังเอิญนะคะมีร้านหนึ่งนะคะเป็น reseller ซึ่งความจริงเราก็ซื้อกับร้านเขาหลายครั้งทีเดียวนะคะ มีใบเนี้ยโผล่ขึ้นมานะคะใน story ของเขาก็เลยลองถามเขาไปนะคะ ปรากฏว่าราคาเขาดีมากนะคะ ราคาอยู่ที่ 8,600 เหรียญ Australian dollar เพราะว่าช่วงนั้นน่ะ US ดอลลาร์ค่อนข้างอ่อนนะคะ เมื่อเทียบกับ Australian dollar นะคะ เราก็เลยมามองว่า โอ้โห ถ้าเกิดว่า small นะ 8,600 เหรียญ Australian dollar นะ ถูกกว่าซื้อจากช็อปที่เนี่ยมากกว่า1,000เหรียญด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากได้น้องที่เป็นมินิ8คาเวียเนี่ยจากร้าน reseller เนี่ย ราคาก็อยู่ไปแล้วนะคะ 7,500 7,600 แสดงว่าเราเพิ่มเงินอีกแค่ 1,000 เหรียญ Australian dollar นะคะ เราได้น้อง classic flap ไซส์ small เลย แล้วก็เป็นของใหม่เอี่ยมนะคะ แทนที่จะเป็นมือ 2 ที่เป็นมินิ8ที่เป็นคาเวียร์ก็เลยคุยกับร้านนี้นะคะ ตกลงปรงใจได้ใบนี้มานะคะ แล้วพอได้น้องเข้ามาเนี่ย ชอบมากแบบไซส์เขาน่ารักมากเลยอะว่าถือสวยมากเลยอะที่เราเคยคิดว่าถือน้องมินิ8สวยนะแต่เนื่องจากว่าน้องมินิ8เนี่ยสายเขาจะยาวนิดนึงนะคะ น้องที่เป็น small เนี่ยสวยมากถือแล้วแบบสายเป๊ะสวยคุณหนูดูดีมากนะคะ แล้วพอเราเปรียบเทียบกับน้องที่เป็น classic flap ไซส์มาตรฐานนะคะ medium large ใบนี้นะคะ ถือไซส์เนี้ย small สวยกว่านะคะ ให้ความ casual มากกว่า ดูลำลองมากกว่านะคะแล้วก็ดูแบบคิกขุดูแบบดูน่ารักมากเลยอะในขณะที่ใบนี้นะคะ เวลาถือเนี่ยมันจะดู formal นะคะ ดูทางการขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ถามว่าเขาสวยไหมเขาก็ยังสวยอยู่นะ จะบอกจริง medium large เนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยนะคะ เหตุผลหนึ่งเลยอะรู้สึกว่าเนี่ยเห็นไหมด้านข้างเขาเนี่ยเนื่องจากเขามีความแบบ เขามีความแบนๆอะนะคะ ความแบนนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเนี่ยแนวเนี้ยเขาจะมีความดูใหญ่ขึ้นนิดนึง เวลาถืออะมันให้ความรู้สึกแบบมันดูยาวๆนิดนึง มันอาจจะเป็นที่ว่าเทรนด์หลายๆอย่างมันเป็นกระเป๋าใบเล็กลงด้วยนะคะแล้วก็ส่วนตัวแล้วก็ชอบมินินะซะส่วนใหญ่ก็เลยรู้สึกว่า small เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าใช้นะคะ ถ้าเกิดเราคิดว่าเราอยากจะได้มินิ8หรือว่าเราอยากได้ medium large นะคะ ถ้าถามวันนี้นะ เลือก small นะคะมากกว่า medium large นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้มินิ8ที่เป็นคาเวียร์ตอนนี้นะ ราคากระฉูดมากเลยอะประมาณ 7,000 กลางๆ ถึง 7,000 ปลายๆออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ เพิ่มเงินอีกสักประมาณ 1,000 ถึง 2,000 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ก็จะได้น้องที่เป็น classic flap นะ classic flap เนี่ยเขามีความเก๋คลาสสิกอยู่ที่ double flap นะคะ คือเอาจริงอ่ะ มันจะมีความหนักนะมากกว่าน้องมินิ8นิ้วนะคะ แต่ว่าเขามีความคลาสสิกนะ ถ้ามองในแง่ความคลาสสิกเขาอยู่ได้นาน คือใบเนี้ยนะ จะอยู่กับเราไปทั้งชีวิตนะคะ เหมือนใบนี้นะ ถึงเราจะไม่ใช้เราก็เก็บนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบคลาสสิกเราชอบมาก แล้วมันเป็นใบที่คุณสามีซื้อให้นะ นานๆที่เขาจะซื้อของพวกนี้ให้นะคะ ก็จะเป็นใบที่แบบมันมีคุณค่าทางจิตใจนะคะ ใช้น้อยมากแต่ไม่เป็นไรนะคะ เก็บจริงๆใบนี้นะคะ แล้วอย่างนี้นะเปิดออกมานะคะเขาเป็น double flap แบบนี้เห็นไหม เขาจะเป็นลักษณะ double flap นะคะ เปิดออกไปเขาจะเป็น double flap แบบนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ เนี่ยคือเขาเป็นความเป็นแบบ classic flap นะคะ ในขณะที่ถ้าเป็นน้องที่เป็นมินิ8นะคะที่เปิดออกมาเขาก็จะเป็นโล่งๆเลยนะคะ อันนี้คือความแตกต่างนะ แต่พอเรามาคิดไหมว่าเกิดว่าเราอยากได้ใบนี้นะ เป็นคาเวียร์อยู่ที่ 7,500 นะเขาก็เป็น single flap แบบนี้นะคะ ในขณะที่เราเพิ่มเงินขึ้นมานะคะ อย่างเงี้ยได้จากที่อเมริกานะคะ 8,600 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ เปิดออกมานะคะ เป็น classic flap จริงๆนะ คือสวยหรูตลอดกาลนะคะ เดี๋ยวในอนาคตนะจะมารีวิวให้ดูเทียบกันเลยนะคะ โดยละเอียด แต่นี่อยากจะเล่าแนวคิดในการซื้อว่าทำไมถึงสอยน้อง small มานะคะแล้วความจริงแล้วอยากจะเชียร์มากๆเลย ถ้าคุณสามารถหา small ได้จากช็อปนะคะ ถอย small นะคะ ถามวันนี้เลยนะคะ medium กับน้อง small นะคะ เชียร์ small นะคะ ไม่เชียร์ medium แล้วนะคะ มันอาจจะมีเหตุผลหนึ่งนะ เพราะว่า medium เนี่ยเขามีมานานเขาเป็นไซส์คลาสสิกมานานมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะมีเยอะนะคะ แต่ small เนี่ยคนยังไม่ค่อยมีนะคะ ทุกวันนี้หายากมากกว่าแต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนเนี่ย small หาได้แบบง่ายกว่าน้อง medium อะแต่ทุกวันนี้นะคะ small หายากกว่าไซส์ medium ส่วนตัวแล้วอย่างที่เห็นนะ ได้ medium มา ตอนนี้มี2ใบนะคะ อันนี้เป็นคาเวียร์สีเบจนะคะ สวยมากนางฟ้ามากใบนี้นะ กับน้องใบนี้นะคะ เก่าแต่ก็ยังสวยนะคะ เป็น lambskin ที่มีคุณค่าทางจิตใจ อยากได้อีกใบหนึ่ง Base small ได้แล้วเสร็จจบปิดกลุ่มชาแนลอันนี้พูดจริง <laughs> ดูกันต่อไปนะคะ กลับมาที่น้อง small อีกรอบนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าคุณนะ ตามหาน้องมินิ8นะคะ ที่เป็นคาเวียหรือน้องมินิ8รุ่นใหม่ที่เป็นคาเวียแบบมีหูหิ้ว ถ้าชอบใบนั้นจริงๆ ก็ซื้อไปถ้าหาได้จากช็อปนะคะ แต่ถ้าต้องไปเสียเงินเยอะๆ ให้กับร้านพวก reseller นะคะส่วนตัวแล้วคิดว่า รอสักนิดลงชื่อนะคะ ซื้อ small หรือไม่ถ้าเกิดว่าได้ small เนี่ย อาจจะเป็นมือสองก็ได้นะคะ จากร้าน reseller ร้าน consignment store หรือว่าเป็นร้าน reseller ที่ราคาโอเคไม่สูงมาก เชียร์ไซส์ small นะคะ มากกว่าน้องที่เป็นมินิ8แบบมีหูหิ้วนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ด้วยความชอบส่วนตัวอีกนะคะ ส่วนตัวแล้วไม่ชอบน้องมินิ8ที่เป็นหูหิ้วที่กำลังฮิตกันตอนนี้ค่ะ และนั่นนะคะก็เป็นเหตุผลว่าทำไมส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ได้สอยน้องมินิ8แบบมีหูหิ้ว แล้วก็เป็นการเปิดตัวน้องใบนี้ด้วยนะคะ น่ารักมากนะคะ ในอนาคตนะคะจะมาเปรียบเทียบโดยละเอียดให้ดูนะคะ ระหว่างน้อง small นะคะ medium large แล้วก็น้องที่เป็น mini flap 8 นิ้วด้วยนะคะ จะได้มาเทียบกันชัดๆไปเลยนะคะ ว่าใส่ของได้อย่างไรถือออกมาแล้วเป็นอย่างไรค่ะ ยังไงติดตามชมแล้วกันค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ตามชมกันมานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ